นี้ต้นพิชม่มี oh, <mummy. S 1> โอ้นี่มีสกุานี่สักนี่ต mm hmm. ้นต้นที่เราเห็นตามถนนเนี่ยหลกเดี๋ยวดูด้ต้นที่เราเห็นตามถนนน่ะห,ห,ห,หลบสวยมันจะเป็นดอกอย่างเี้ 30 e อลลาร์30 a อลลาร์ใช่นี <Yeah. S 1> ่แอปเปิ้ลพันอะไรอ่ะจ o ห์นัมแมคแอเปิ้ลกวมันจะโต30ดอลลาร์ นี่อาหารมันที่มันไปอยู่ตรงนู้นก็คือมันอยู่ใต้แผงเนีี้มันอนุ่นโอเคเจอซีเกนอัน,นี้โอ้โหทุกตัวไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย ไปที่ทำอะไรหรอกไปดูมันกันไอ้โมฮอโนว์ดัมออกมาหน้าห่าเราแม่มีแม่มีแม่มีไปดูมันกันไอ้สต๊าดี้วันครูไปดูเช็คและเขาบอกให้ถามคุณเขาบอกให้ถามคุณไปดูมันกัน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  chips in one of And he said, ask you, mommy, okay? Mr. Look at this. that Mr. Look, wait, come over here. I have them huddled. Okay. I have them huddled. Đi mong mong chicken mong cái chi vậy lên Ricky đi nó làm chicken mà อันนี้วิ่งตามมืออยู่หรออย่าไปจับขนาดนั้นสิลูกอะไรอยู่วันชิคเก้นไม่เอาลูก You know ลิซี่ <know S 2> เดี๋ยวกระ <what? S 2> จกมันหลุดออกมาลูกพี่ d d ยีมัมนเออาดด้เอาไปก็ต้องเทคแคร์มันลูกยูโกทูตะคุยจะเทคแคร์ยังไงคนที่เทคแคร์ก็คือมามีจะได้หมอมาเทคแคร์ No, because Daddy he, he has to take care of the donkeys and the big ones. The big cows and stuff. But with the chicks, he doesn't really do he can't forget he wants him again be like, wait, I forgot we bought chicks. Uh -huh. uh -huh. like, wait, can wait, you like wait? Yeah. Mommy, I wanna buy. Please. I want to, I want to. I wanna buy. Please. I want to, buy, want to buy i want to buy i want to buy i want to กินน้ำมันกินน้ำอ๋อละบ้ามันกินน้ำ <What about? S 2> อร่อยเลยตัวนะั้นขอเรียกฝิกเกินขอเรียกฝิกเกินมันมามันมาตามมือโอ้นักดว่า ดูมันจิกมือให้ลิชี่ด hey, mm ูม hmm. ันเนี่ยมันจะจิกมือมามีดูดูดูดมันจิกมือเียวนี้มั้งเสียมันชับเสียมันชับเสียแล้มันจะจิกมือ a t Wait okay, what oh, mommy, look o e r h e mommy look at me o oh, ้ มันอยากรู้มันอยากรู้ตัวนี้มันอยากรู้ <c oughs> <c oughs>